ล่าสุด นักข่าวก็ไปไล่สัมภาษณ์ประชาชนตามตะเข็บชายแดนถึงท่าทีของรัฐบาลแล้วก็กองทัพ แล้วก็ที่ประชุมสมชหลังจากที่นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีเป็นประธานในการประชุมสมช แล้วปรากฏว่า เพียงแค่สปีดแรกของนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมสมช ก็ทำให้ประชาชนประทับจิตไม่ลงเลย ประทับจิตไม่ลงเลย ตามนั้นแหละ เรื่องเขมรยังไม่ประทับใจการประชุมสมชผลประชุมออกมายังไม่ประทับจิต ปรากฏว่าเกิดมีมใหม่ คือประเทศไทยฝนตกน้ำท่วมที่ สามสี่ จังหวัดทางภาคเหนือนายกรัฐมนตรีไป happy birthday บ้านบุรีรัมย์เขากระโดง ก็รู้แหละว่ากล้าทำได้อำนาจแล้วก็กล้าทำก็รู้แหละว่ากล้าทำกล้าปฏิบัติ รู้แหละกล้าที่จะปฏิบัติแต่ละเรื่องแต่ละราวเพราะมีอำนาจแล้วก็กล้าที่จะปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ไม่เกรงใจประชาชนแต่เกรงใจบ้านบุรีรัมย์มากกว่า ท้าทายระบบความ ท้าทายระบบความรู้สึกนึกคิดของประชาชน เดี๋ยวประชาชนก็จะสร้างมีมให้เองแหละ
โอเคลุงลุงครับเรียนถามหน่อยตอนที่
ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับปราสาท ปราสาทที่โผล่กลางป่า
ลุงไปเจอปราสาทคนานี่ตอนนั้นมันมีใครเข้าไปบูรณะอะไรบ้างไง
ยังครับ
เออเขมรขึ้นมายัง
เขมรครับตอนนั้นกำลังไอ้ช่วงนั้นเขารบกันอยู่จะหยุดมั่งไม่หยุดมั่ง
ก็มีสงคราม
ครับก็มีสงคราม
ไอ้ตรงปราสาทอะลุงจากหน้าผาลงไปมันมีร่องรอยการเป็นบันไดไม้บนไอ้บันไดอิฐโบราณไหมแบบพนมรุ้งแบบ
ไม่ไม่มีไม่มี
เป็นหน้าผา
ครับผมไปเดินไปส่องแป๊บเดียวมีแต่รอยท่านไอ้คนเดินนะ
รอยเขมรเดินขึ้นมา
ครับเดินขึ้นเดินลงเดินมาลงทางช่องกระเทิงมั่งแล้วก็ไปทางไอ้สาแก้วอย่างนี้นะ
ครับ
เคยเห็นเคยเจอแล้วก็เคยถามเขาอยู่ เขาก็ว่าไปสายบีจะไปสายบี
แต่ที่คืออะไรอะ
สรุปเลยก็คือว่ามีคุณพรานป่าคนหนึ่งถูกสัมภาษณ์จากนักข่าวบอกว่าไอ้ปราสาทคณาเนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและอยู่ตรงไหนและล่าสุดเป็นยังไงชาวบ้านแถวนั้นรวมทั้งอดีตพรานป่าเขาบอกว่าเขาเจอปราสาทและขณะเดียวกันปราสาทคณาตัวนี้เนี่ยเขมรชี้แล้วก็กำลังทำเนี่ยเอาเป็นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวของเขาแล้วก็มีการสร้างบันไดเนี่ยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย แต่แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่บิ๊กเติงซึ่งจริงๆก็เป็นรองแม่ทัพอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยแหละ แล้วก็จริงๆเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ได้อะนะแต่ล่าสุดปรากฏว่าเกิดมีมใหม่แม่ทัพเติงออกมาให้สัมภาษณ์ต่อกรณีเกี่ยวกับปราสาทคนาบอกว่า ระหว่างนี้ประจันหน้ากันอยู่ไม่มีใครยึดได้เขมรก็ไม่ได้ยึดไทยก็ไม่ได้ยึด แต่สิ่งหนึ่งที่นักข่าวยังไม่ได้ถามและถามแล้วก็ไม่รู้ว่าแกตอบยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นก็คือว่า และไอ้ปราสาทคนาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่หนึ่งต่อห้าหมื่นหรือไม่ ก็ยังไม่ทราบว่าแม่ทัพเขาจะตอบยังไงอะนะฝากนักข่าวสายทหารไปถามท่านแม่ทัพด้วย ปราสาทคนาที่กำลังเป็นประเด็นที่ทหารเนี่ยสร้างบันไดขึ้นไปไต่ขึ้นไปเหมือนกับเขตเอ ภูมะเขือ นึกออกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ปราสาทคนาเนี่ย มันอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยอยู่ในเขตของแผ่นดินไทยและอยู่ในแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ดังนั้นมันไม่ควรจะต้องเป็นปราสาทของเขมรหรือของผู้ใดถ้าทหารไทย ไม่ได้ไม่ได้ไปครอบครองแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศประเทศทหารเขมรเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นอะไรรู้ป่ะเธอ กำลังพลของเราเนี่ยจะมีเพียงพอไม่เพียงพอก็ตามแต่แต่ตลอดระยะเวลาประมาณแปดร้อยต่อกำลังกิโลเมตรเนี่ยถ้าไอ้เขมรมันอยากจะลุกตรงไหนตอนนี้มันเหมือนลุกได้หมดเลยอะเพราะว่าเราไม่ได้มีทหารเนี่ยอยู่ทุกระยะสอง เราเราไม่ได้จะมีทหารอยู่อยู่ยืนอยู่ระยะสองเมตร ชายแดนตลอดตะเข็บเนี่ย เราไม่ได้มีทหารอยู่ เพื่อเฝ้ายามในระยะ สองมันไม่ได้อยู่ในระยะเมตรต่อเมตรอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับทหารเนี่ยของเขมรเนี่ย มันอยากจะได้ตรงไหนมันก็ชี้เอาชี้เอาชี้เอาลุกเอาลุกเอาลุกเอา มันเหมือนกับถ้าเกิดมีสงครามอีกรอบนึง ตรงจุดที่มันยึดอย่างเช่นปราสาทคนามันก็จะยึดเหมือนปราสาทตาควายจุดไหนที่มันเข้ามาได้มันมันเข้ามานะนึกออกไหม มันเหมือนอย่างนั้นแสดงว่าเขมรมันเตรียมตัวรบ แล้วเมื่อมีการรบ ตรงจุดไหนที่ทหารมันฝังระเบิดไว้ได้แล้วมันก็ยึด คำถามก็คือแล้วเราเนี่ย ไม่ได้มีนโยบาย ในการที่จะกำลาบมัน เราก็เลยงงว่าตกลงมึงจะยอมเสียดินแดน โดยที่จะไม่ยอมเสียน้ำใจกับฮุนเซนใช่ไหม ตกลงรัฐบาลชุดใหม่จะแตกต่างอะไรกับรัฐบาลอีแพทองธาร เรื่องนี้ประชาชนก็เลย โหมกระแสกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะ แม่ทัพนายกองทั้งหลายเขาทราบไหมคุณทราบหรือเปล่า ไหนบอกว่าเป็นแม่ทัพอยู่ในตะเข็บชายแดนลำบากกับลูกน้องแต่ละคนน่ะ แล้วท่านไม่รู้เลยไอ้ปราสาทคนาเนี่ยมันอยู่ในเขตดินแดนประเทศไทยหนึ่งต่อห้าหมื่นมันไม่ใช่พื้นที่อยู่ระหว่างการปักปัน ท่านต้องตื่นก่อน ปราสาทคนาอยู่ในแผ่นดิน เขตหนึ่งต่อห้าหมื่นใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องไปเผชิญหน้ายกให้มันไปถอยออกมา แต่ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้ามันใช่ก็คือเขตนั้นเป็นเขตหนึ่งต่อห้าหมื่น นั่นคือแผ่นดินไทย ไม่ใช่ที่จะต้องมาปักปันเขตแดนไม่ต้องเจรจากับใคร สิ่งเดียวที่เราจะเจรจากับมันถ้ามันลุกเข้ามาเอากระสวยเจรจากับมันเท่านั้น ใช้กระสวยเจรจากับมัน ไม่ใช่ปล่อยให้มัน เอากระสวยเนี่ย เอาละบุ้ยเนี่ยมาวางวางวางแล้วทำให้เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไป เสร็จแล้วมัน ก็อาศัยสถานการณ์สู้รบจากนั้นก็ยึดของเราไป เชกเช่นเดียวกันกับปราสาทตาควาย วันนี้ปราสาทตาควายได้มายัง ยังปราสาทตาควายเสียไปตอนไหนยี่สิบแปดกรกฎาคม ยี่สิบแปดกรกฎาคมคือวันไหนวันที่เรามีรักษาการนายกที่ห่วยแตกที่สุดในโลก นั่นคือระหว่างที่กำลังเป็นวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม ทหารกำลังสู้รบ อีรักษาการนายกจกกระเปด เสือกไปเบรกการรบโดยการไปจับมือเขาที่ประเทศมาเลเซียควาย ก็ถ้าเกิดปราสาทตรงไหนดินแดนตรงจุดใดบ้านหนองจันหนองจีหนองยาแก้วหน้าป้องหนองอะไรก็ตามแต่ อยู่ในเขตแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนั่นคือแผ่นไทยดินไทยทั้งหมด แล้วรั้วของทหารไทยยังไปไม่ถึงหลักหมุดที่รัชกาลที่ห้าวางเอาไว้ ก็แปลว่ามึงยังไปยึดดินแดนของแผ่นดินไทยคืนมายังไม่ได้ คำถามก็คือจะต้องนั่งรอใครคำสั่งใครต้องออก ประเทศนี้ใครต้องสั่ง มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหัวโต๊ะสมช เราจะต้องโยนคำสั่งนี้ไปให้ใครอีก มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากทหารมาจากกองทัพ ถึงแม้ว่าจะทำท่าเป็นทหารพาณิชย์ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่คำถามก็คือว่า รัฐมนตรีกลาโหมเป็นฝ่ายการเมืองกลาโหมก็คือกลาโหม กลาโหมไม่ใช่แม่ทัพ ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะสั่งผิดจะสั่งถูกสั่งโดยมีผลประโยชน์แอบแฝง สั่งโดยที่เราแม่ทัพไม่รู้ว่ามันมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่ามันมีพาณิชย์อะไรแฝงแฝงอยู่หรือเปล่าฝ่ายการเมืองมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า แต่ฝ่ายกองทัพต้องมานั่งรอฟังนักการเมืองรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าแล้วเสียดินแดนไปเสียดินแดนไป คำถามแล้วก็คือ แล้วเราจะมีเรือดำน้ำไว้หาพระแสงขอหอกอะไร เราจะมีกิฟพินไว้ทำอะไรเราจะมี เอฟ สิบหก ไว้ทำอะไร เดี๋ยวไอ้พวกเด็กๆมันก็จะถามอีกว่าเรามีทหารไว้ทำไมอีกอะ ใช่ไหมเล่า ไอเราก็กองเชียร์ทหารอยู่แล้วว่ะประชาชนน่ะ เดี๋ยวอีกเด็ก Gen Z Gen Y อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะถามอีกว่ามีทหารไว้ทำไมอ่ะ เอา ก็มีไว้แล้วเสียขาตัวเองยังไม่พอสึกเสียประสาทตาควายไปด้วย เสียประสาทตาควายยังไม่พอจะเสียประสาทคนาไปด้วยเสียประสาทคนายังไม่พอจะเสียพื้นที่บ้านตรงจังหวัดตราดไปด้วย ตรงคาสิโนเข้ามาค่อมหัวกระบาลเราอยู่เนี่ย เสียตรงปราสาทตรงคาสิโนตรงเสียตรงคาสิโนยังไม่พอมาเสียตรงบ้านหนองจานไปทั้งหมู่บ้านด้วยเสียหนองจานยังไม่พอมาเสียหนองย่าแก้วอีก คำถามก็คือว่าเราจะต้องเสียอีกกี่ขาเสียอีกกี่ที่เสียอีกกี่หมู่บ้าน ยังไม่นับที่มันลุกมาปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังลุกเข้ามาปลูกไร่ปลูกผักลุกเข้ามาปลูก มะม่วง คำถามก็คือเราเนี่ยจะต้องให้มันกี่อันกี่ที่กี่กิโลตารางกิโลเมตร ตรงไหนที่เราไม่เสียไง วันนี้ทหารเขมร โดยฮุนเซนฮุนมาเน็ตตั้งป้อม จะทำสงครามกับเรา ก็เพจกองทัพซันกระแสเนี่ยเขารายงานอยู่ตลอดเลย ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บแป๊บก็เอาโดรนมาสำรวจอีกแป๊บแป๊บ ก็เอาปืนใหญ่เข้ามาอีกแป๊บแป๊บก็เอากองกำลังเข้ามาอีกแป๊บแป๊บก็ลาดตระเวนเข้ามาอีกแป๊บแป๊บ เข้ามาลุกอีกอีกแป๊บแป๊บก็ยิงตะลุยบุย คำถามก็คือเขาทำอย่างนั้นอยู่ต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเขาลุกพื้นแผ่นดินไทยเรามาหลายจุดแปลว่าอะไรแปลว่าเขาเตรียมพร้อมรบ มีแต่เรานี่แหละ ยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติสหประชาเกินสหประชาไทยสหประชาต่างๆจนกระทั่งจะโดนสหบาทาจากเขมรอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ข่าวลือเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ล่าสุดเมื่อวันที่ สองสามวันที่ผ่านเมื่อสองวันที่ผ่านมา ฮุนเซน โพสต์โซเชียลออกมาประกาศว่าจะมีการแฉรายชื่อนักการเมืองไทยที่รับสวย พรมแดนไทยเขมร สวยนั้นเป็นสวย จากตึก คาสิโนจากตึก พวกมิจฉาชีพที่อยู่ตรงจุดชายแดนไทยเขมร ไอเราก็รู้อยู่แล้วล่ะ การลงทุนระหว่างตรงชายแดนไทยเขมรตรงจากจังหวัดสระแก้วตรงจังหวัดตราดตรงจังหวัดจันทบุรีและต่างๆ แก๊งมิจฉาชีพเหล่านั้นถ้าเกิดไม่มีคนไทยเอี่ยวด้วย ไม่มีคนมีอำนาจในเมืองไทยไปเอี่ยวด้วยมีผลประโยชน์ด้วยหาแดกด้วย ไอ้พวกนั้นตรงนั้นมันจะเจริญได้ยังไงวะ มันจะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดได้ยังไง มันไม่ได้มีแค่นักพนันประเทศไทยเข้าไปเล่นอย่างเดียวนี่ มันไม่ได้มีแค่ไอ้พวกเด็กเยาวชนไทยไม่มีงานทำลุกเข้าไปไปรับจ้างเขาเพื่อจะมาโกงคนไทยเป็นมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวปรากฏว่ามันมีไอ้พวกนักลงทุนไทยนักการเมืองไทยไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเลว ไปนั่งลงทุนอยู่ตรงนั้นด้วยใช่หรือไม่ วันนี้ประเทศไทยทั้งประเทศนั่งรอฮุนเชนแส คำถามก็คือว่ากรณีที่ฮุนเชนมันประกาศแสเนี่ย ถามว่ามันแสจริงไหมไม่ทำไมล่ะมันรอให้คนไปเคลียร์ไง มันรอให้คนบางคนไปเคลียร์แล้วคนบางคนที่จะไปเคลียร์ ก็ไม่น่าจะใช่คนที่มันอยู่ในคุก ส่วนไอ้คนนอกคุก <coughs> แล้วทำธุรกิจกับฮุนเซน ทำธุรกิจกับอีกแก๊งมิจฉาชีพตามตะเข็บชายแดนและเป็นนักการเมืองไทย คำถามก็คือว่า ทหารไทยของเราจะต้องมาอยู่ใต้อุ้งตีนของมาเฟียนักการเมืองไทยเหรอ ทหารไทยของเราจะต้องมานั่งรอฟังคำสั่ง ไอ้คนที่หาสวยหาแดกอยู่กับประเทศเขมรเหรอ ทหารไทยของเราไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือทั้งกองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกทั้งกองทัพ กองกำลังหนึ่งกำลังกำลังสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบุรพาบูรพยักษ์อะไรที่หมายตายตายเยอะแยะไปหมด กองกำลังเยอะแยะไปหมด เราจะต้องมานั่งรอให้กองกำลังทั้งหลายเหล่านี้ของเราที่มีคุณภาพคุณภาพ รอฟังคำสั่งจากนักการเมือง ที่รับสวย จากมิจฉาชีพตรงด่านเขมรอย่างนั้นหรือ เราจะต้องเอาอย่างนั้นกันเลยใช่ไหม เราจะต้องเอาอย่างนั้นด้วยใช่ไหม ที่นี่ช่องดร.มัลลิกาค่ะได้ค่ะว่าตรงนี้จะเป็นมัลลิกาบุญส่วนตรงนี้เป็นดร.มัลลิกาหนึ่งค่ะถ้าใครอยากจะฟังใครออกไปนั่งขี้เสร็จแล้วก็ออกไปฟังเลยนะคะ ไม่อยากฟังดร.มัลลิกาอย่าเสือกเข้ามาค่ะ มึงเป็นแฟนใครมึงก็ไปดูคนนั้นมึงอยากจะฟังใครมึงก็ไปฟังไม่ใช่มาจูงกูไปฟัง ควายสตวง ที่นี่อ่านชื่อสิมัลลิกาบุญช่องด็อกเตอร์มัลลิกา อยากฟังมัลลิกามึงก็ฟังไม่อยากฟังมัลลิกามึงก็ใส่ออกแล้วมึงก็ไปฟังคนอื่น เรียกกูว่าป้าเนี่ย แม่มึงสนิทกับแม่กูตอนไหนเหรออีควาย อีห่า ป้าบ้านแม่มึงเหรอหน้าตาสดใสใช้ครีมคอลลาเจนหน้าเด็กอย่างนี้ ออกไปไกลๆส้นตีนกูเลยปะ อีพวกชอบหาแสงอ่ะ อยู่บ้านแล้ว upset ยายไม่ให้ยืมตังค์ อีป้าข้างบ้านไม่เมตตา หาขนมแดกไม่ได้อีควาย